ฮัลโหลสวัสดีครับผมพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะคะ
จ้ามื้อนี้พี่น้องมื้อนี้วันนี้จะไปทานข้าวกับคุณย่านะครับ แล้วก็คุณย่าทวดนะครับ ผมพี่น้อง
สิไปบ้านย่าเฒ่าเด้อมื้อนี้มาเจ้าน้องมากี่ไปนำเป็นไข่บ่ได้เอาไปซ้ำพี่น้อง
จ้า ไปกันสองคนนะครับ ผมก็เดี๋ยวก็แวะไปหาซื้อของกินเนาะซื้อกับข้าวเพราะว่าตอนแรกว่าจะให้คุณแม่แหละให้คุณย่าแหละให้แม่แม่ผมให้อดแหละเฮ็ดให้กินแต่ว่าแม่ว่า ยังบ่ทันเมื่อจากให้อยู่สั่นตอนนั้นโทรไปเนาะ
คือเอาคือคือว่าซื้อไปให้ลูกไผเฮ็ด
ก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อ ฮะ
ซื้อไปให้ลูกไผเฮ็ด
โอ้ย
<laughs> คือสิโอ๊ย
โอ้ยซื้อไปเฮ็ดดิบ่ก็บ่ได้กินแล้วก็ได้กินได้ซื้อได้กินด้วยกันแหละ
เอาก็ซื้อสำเร็จไปตัว
โอ้ยก็นี่แหละก็สิไปซื้อสำเร็จไงเดี๋ยวไปซื้อปลาพงปลาเผาไปดูกันที่ตลาดเนาะ
คำแล้วพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เดินทางสามจังหวัด
ไปชม เออวันนี้เดินทางมาสามจังหวัดยโสมุกดาหารอำนาจ
แม่นมื้อนี้ไปสามจังหวัดนะคะไปซื้ออะไหล่รถเกี่ยวข้าว
ครับผม
ไปพี่น้องเจอกันบ้านคุณย่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้อะไรไปทานเย็นนี้นะคะ
ไปครับ ไปเลยฮอดตลาดแล้วพี่น้อง ตอนนี้อยู่ตลาดกุดชุมนะจ๊ะเฮ้ย
ไปซื้อปลาเขาคือสิบ่มีดอกของโต
บ้านผมพี่น้องบ้านผมไปนี่บ้านผมมีไฟแดงแล้ว
มันโอ้
ตลาดกุดชุม
อ่าง อ่างจะว่ามีไฟแดงเนาะ
ฮะ
อ่างจะว่าบ้านจะมีไฟแดง
เออ มีไฟแดงนะฮะ ใช้ปลาเผาเจ้าเลย เฮ้ยเฮ้ยซื้อดีนะเฮ้ยพี่เชียอยาก
เลยค่ะค่ะพร้อมเลยจ้ะ
ซูชิจ้ะแวะตลาดพี่น้องไม่ได้ทำกับข้าวนะครับผมจะซื้อกับข้าวตลาดแหละไปกินเนาะไป
บ่มีจ้ะ
ตลาดบ้านคอยพี่น้องตลาดอำเภอกุดชุมนะฮะ
ปีหนึ่งแล้วค่ะ
ตะกี้ผมมารออยู่นี่แหละพี่น้อง
อ่าง อ่างข้างเนาะ
ฮะ
อ่างข้างนอกว่าบ้านเพิ่นมีตลาด
ว่าตะกี้ผมรอไอ้แหละมองงานกันเดินทางเป็นห้อยตัวนั่นมันนี่
หาผู้สาวบ่
ขี่รถจะทางฮะ
หาผู้สาวบ่
เขากับพ่อบาวไปหลุนเนาะหาเราเห็นเช้าใช่ไหมเอ๊ะหอยแมนหาขี่รอยผู้สาวแค่นะอะไรบาทเลย
อันละห้าสิบยี่สิบสามสิบอิหยังบอกหอยด้วยนี่
เอาอีกไหม เออเห็นไหมนี่
นี่หอยแมงภู่มาล่าปลาหมึกมาล่า
ซื้อไปย่าขึ้นนะ
โอ้ป่ามันเราสิกินติ
ย่าเขาย่าเขาขึ้นสำเร็จตลาดพี่น้องบรรยากาศตลาดอำเภอกุดชุมครับมีเพจนะกุดชุมน่ะที่นี่กุดชุมนะฮะมีเพจด้วยเพจดังเลยนะที่นี่กุดชุม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแถมอันหนึ่งมาค่ะ ซื้อไปอยู่นานนำกันนะ
ซื้อไปรวม ตลาดอำเภอกุชิมพี่น้องกุชิมครับกุชิมนี่จ้ะ วันเกิดโอ๊ตเองนะครับ ซื้อเอาปลาเผาว่ามาขายดิ ซื้ออย่างมาจอยเอา
เขาเจ้าบ่มาเด้
บรรยากาศตลาดยามแรง ตลาดแรงตลาดแรงพี่น้องตลาดสด พ่อบอกคนไหนจะกล่อง
สอง
สองกล่องบ่
อันนี้เป็นหอยแล้วค่ะหอยหมาล่าหมาล่าข้างล่าง
ได้อะไรแล้วบ้าง
ห้าสิบจ้า
ปลาทู
ได้ปลาทูพี่น้อง ได้ปลาทูไปทอดบ่ ได้ปลาทูไปทอดจ้า
เอาคนก็จะมาสื่อเลยหันมาแม่
ไปไปไหนอีก
โอ้โหน่ากินเนาะ
ฮะ
ก็ไม่จะกิน
บ่ได้เฮ็ดกับข้าวพี่น้องครับเลยมาซื้อ ต้องต้องซื้อกับข้าวไปกินนะครับบ่ได้เฮ็ด คือสิให้ลูกไผ่บ่เฮ็ดร้านไผ่ว่าเฮ็ดให้ยายเฒ่ากินใช่บ่
แซ่บแซ่บแล้ว
บ่ได้สู้อุดหนุนนั่นอีสานนะ
พอแล้ว
ซื้ออะไรอีก
พอแล้ว
พอแล้วบ่
เจ้าทายพอแล้ว
ขนม เอเชียเนี่ย
เจ้าทายพอแล้ว
ถึงบ้านย่าทวดแล้วได้อะไรบ้าง
ต้มหยังแกงไก่ปะ
ฮะ
แกงไก่
แกงไก่กับปลาทูครับ
อันนี้ซื้อไปให้น้องไม่กิน
อันนี้น้ำมันกี้อันนี้ไปให้คุณยาย
ขอโทษซื้อมาให้คุณย่าเพราะว่าคุณย่ากินมัน กินไก่บ่ได้เนาะ
จ้ะเอาปิ้งไก่ยังก็ได้หลายเนี่ย
อันนี้ปิ้งไก่ป๊าด
ฮะ
ข่อยซื้อนำเอฟข่อยซื้อนำอัน เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี แถมให้บักหลายเบิ่งแหน่เนี่ยขอบ
เพิ่นว่าเพิ่นนั่นเป็น เอฟ ซี เด้อเพิ่นว่า
เออขอบคุณมากๆนะคะสำหรับปิ้งไก่เพิ่นแถมให้บักหลายนึงเนี่ย
ขอบคุณปิ้งไก่อ่า
อยู่
ตลาดกุชุ่มเนาะ
อยู่หน้าตลาดกุดชุม
ครับผม เอฟ ซี ของโอ๊ตยาวขอบคุณมาก
ปิ้งไก่หน้าตลาดกุดชุม ขอบคุณมากๆนะคะเพิ่นเป็น เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นก็เลยอั่น เพิ่นก็เลยแถมให้ซื้อสี่สิบบาทบ่แม่นแถมเป็นร้อยนั่นบ่
<laughs>
เอาผู้เดียว
กล่อง
ไปค่ะไปหาคุณย่ากัน ก็มืดเนี่ย
ข่าวล่าสุดคือ ผมแม่โทรมาบอกว่าแม่ไม่ได้ไปเลยว่าท่าน คุณยาย
ไปหน้าบ้านบ่เปิด
<laughs> คุณยายสวัสดีพี่น้องเนี่ย
ไปตลาดบ่ออกกับแม่
บ่
ฮะ
เปิดปิดไม่ดิสู
เดี๋ยว
ไฟรั่วจังบ่ออกเลย
แล้วก็ บ่
ออกอยู่ด้วยเหรอ
กินใส่ยายเขา กินนอกเนาะ แล้วมีไง
ฮะ
กินนอกเนาะ
ใช่กิน
กินนอกกินนอก นี่พี่น้องเอ้ยบ้านยายบ้านที่อยู่ มาตั้งนานนะครับผม
โอ้ตายลมลม
อีเมียบ่ได้ออกมาอีเมียว่าเราเมื่อยเราเป็น แล้วพาคนงานไปใส่ปุ๋ย
ก็เดี๋ยวหนึ่งเขาวะ
ใส่ฝุ่น ฮะ
หนึ่งเขา
อย่างนี้มั้ง โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปหา อะไรมาแกะใส่เนาะเอาอยู่เอาอยู่ เอาอยู่ ถึงบ้านแล้วครับผมพี่น้อง ถึงบ้านคุณยายแล้วคุณย่าแล้วนะครับผม กินข้าวคุณแม่ มองแม่บ่ได้มา เมื่อยหลายไปแล้วมาคำเรื่องแล้วแล้วเรื่องแล้วไม่อย่างแม่แล้ว เมื่อย พี่น้องพวกเขา ข้าว
เขาขอสลัด
นี่
เอากินกันบ้าง
ยายหอยกินได้แต่นี่แหละ มีแต่บันที่เหลือมีแต่ไก่หมูกับว่ามีเบิดกับเขาวมีแต่เคสกับเคสแต่ไก่นะ มาเลยพี่น้องมาเลย โอ้ย
แบบปากเลย
สดคำแรก เอาปานเลยยายเอาวะ เอาแล้วกินแบบ
ย่าไม่ได้กิน
คุณยายคุณยายกินไก่ไม่ได้นะครับผม คุณยายกินไก่ไม่ได้
แซ่บแต่ปลาทูเนี่ย
คุณยายเป็นไรบอกบอกพี่น้องเลยยาย เป็นอย่างที่กินไก่ไว้
เป็นโรคโรคละจอย
เป็นเก้าบ่
เป็นโรคเก้า
อ๋อลูกเก้า
พิษ เอาไว้กินกระลำมันปวด
บ่
เจ้าเขาได้ยัง
ฮะ
เอา
เขาก็อุ่นสูแต่ว่าเหนียวเสีย
พอแล้ว
ปลา
เขาไม่
ไม่เอา
แต่ว่ากินหยังแต่แค่กินไม่ได้แค่กินแต่ของหมู
กินยังกะแค่นกินอะไรกับหุงค่อยอยู่สื่อของหุงมาอยู่
ย่า
ได้หุงไหวป่ะ
อืม
ซื้อมาสองถุง
จบอีกแล้ว
นี่นะครับผมพี่น้อง บ้านนะครับ บ้านที่อยู่มา เลี้ยงมาได้หน่อยเนาะมาได้ ได้เลี้ยงมาได้หน่อยอายุหลังนี่แหละพี่น้อง
หมด
วันนี้ก็ จริงแต่พร้อมนาก็หนีเนาะ คุณแม่บ่ได้มาน้องภูมิกับบ่มา เขาอ้อมปานครับ <laughs> เสียผล ไม่เขาจะอยู่ ไอ้ตลาดเขาจะเอาไปให้กลางๆเนาะตลาดกลางๆนะ
กลางโพด
บอกน้องจอย
กินข้าวเด้อพี่น้อง ตลาดจักสิมีบ่มีหยังกิน
คนยังไง
มาค่ำหลายว้าวคือใส่หลายเด้อ
ไม่เสียบแล้ว
ซ้ำต้มไก่นะเลย
ที่ขาดไม่ได้ก็คือ แจ่วนี่ลุยได้เสียบป่ะจำชั่วโมงป่ะ
และ
ฮะ จำเหมือนป่ะ
จับ
เห็นอยู่สวยนะเปิดมาเห็นหมด
ว่าไป
เอาเอาเฮ้ย เอาละ คอยไฮเลอร์นะเนี่ยปลุกนี่
ยังแซ่บบ่ก่อนเนาะ
มันคือแสบพวกเราอยู่
เอามันก็ใส่ใส่ตู้เย็นไว้ได้เดือนสองเดือนเนาะ
พี่น้องครับอย่าลืมนะใครที่ซื้อแจ่วไปสั่งแจ่วไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะเห็นป่ะ
ก็บ่ได้ เอาออกเสียเด้เขาตักจับเขาก็เอา
มันแสบพวกเราใหญ่มันยังแสบพวกเราเนาะด่วนมาได้หลายเนาะ
รสชาติก่อนเนาะ
อืมดีครับ ทำหลังมา คุณยายแสบป่ะดู <laughs> ซื้อไว้ใส่ตู้ให้อยู่เด้อสองสามแผง
บ่กินโดนดิปะทู
ฮะ พวกกิน
บ่จะกินโดนล่ะ
แสบป่ะ
แซ่บอยู่
ก็กินซื้อไว้ให้ยันแย่ป่ะ คุณย่าทวดครับคุณย่าทวด เดี๋ยวทวดของเจ๊เยา
เราเสียบเสื้อมาสามลืม
ฮะ
เราเสียบเสื้อมาสามลืม
โอ้หมูทั่วป่ะฮะว่ามีป่ะเรื่องหมูทั่วของหัน
โอ้ยมื้อนี้มื้อเช้า ได้โอ้มื้อวานพอลุงหามเจ็บ ให้อยู่
มีส่วนมึงทำป่ะ
อืม
อยู่หน้าหลายอยู่ลืมเอา
อืม
เอาปลูกไว้บางนึง
เพิ่นเพิ่นอั่นเก็บบักถั่วปีให้ว่า
อืม
เขาไปปลูกไว้นำกันแท้ แต่ว่าย้ายลงไปบ่ไปเก็บแล้วมันหกไปบ่ได้หมุนไปบ่ได้
อืม อืม
ย้านล้มพอลุงหำเพิ่นเก็บ
เอาไปดอกเจ้าจะไป
เอาหน่วยมันไปเฮ็ดแนวว่าซั่น หน่วยดิบมัน
ไปวัดได้อยู่บ่ซุมื้อนี้ไปวัดไปวัดอยู่บ่
ไปอยู่วันพระ
อืม
ไปแต่วันพระ
ใส่ไหมมันเท่าค่ำบ่
อืม
บ่เจ็บบ่ปวดคอตัวกินแต่ตัวยา ซื้อมาให้
ว่ามันก็ขัดคือเก่าหั่นล่ะ
ไปซื้อ ไปซื้อยาชุดลูกมาต่อยเพิ่นพี่น้องมื้อนั้น หลานไผ่เรา
จ้ะ
แซ่บบ่จ้อย
บ่แซ่บก็กินตัวซื้อมา
บ่แซ่บบ่กินแต่ซื้อมาได้บ่
อืม
เดี๋ยวเพราะว่ากัน
อืมเดี๋ยวอีเพิ่นมานั่งเฝ้ามีแต่มัน
แต่อันนี้พี่น้อง อร่อยมาก
อืมแซ่บแต่ปิ้งไก่เนาะ
ซื้อสี่สิบบาทซื้อสี่สิบบาทเพิ่นว่าเป็น เป็น เอฟ ซี ด้วยจ้าเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้อีกเพิ่นให้อีกบ่หลายเลยนะก็เลยโอ้ยให้หลายเลยครับขอบคุณด้วยนะครับผมขอบคุณอ่า น้องร้านขายปิ้งไก่เนาะ อยู่ตลาดกระชุมนะครับตลาดกระชุม
ปิ้งไก่กับข้าวร้อนๆเนาะ
อืม
อ่ะ
โอ้คนมากบางเจ้ามันรสชาติให้เขาไหน ขอเงินใช่ละ คันว่าเอาไว้ในข้างนอกกันนอกตู้เย็นบ่จักสิมื้อที่สี่นี่ก็เริ่มบ่แซ่บละ
บด
อืม
เอาไปวัดกล้องหนึ่งตัว
วันนี้มา ฮะ
เอาไปวัดกล้องหนึ่ง
แซ่บบ่เจ้าแซ่บบ่
<laughs> จังได้บ่เห็นหอด <laughs> ยืดช่วย แซ่บอยู่ตัวกินหมดอยู่
คุณได้เอาไปวัดเพิ่นเอาเจียวนี่ลุยไปวัดปุกหนึ่งบ่ แต่เจียวเหนียวเจียวบองเขาบ่อยากหรอก บ่เห็นฮอดปุกบ่ ไม่เห็นฮอดได้ด้วย แบ่งกันกินแค่พักเพื่อนพี่น้อง เพราะฉะนั้นสั่งซะ เห็นปะ สั่งซะพี่น้องสั่งนะเราส่งทั่วประเทศนะครับผม มุตุกตาแซ่บอีหลี ในตู้เย็นมันทับใจมือบุนี่
สองเดือนแล้ว
อืม ก็คิดแล้วใจอยู่เอามาเอามาเทใส่นี่แซ่บปะเนาะ
ไม่เป็นไรจ้ะจอยอ่ะ
อืมอยากเกาสวยละแซ่บครับ มาครับมาพี่น้อง คุณยาย
นะ
<laughs> แซ่บปะ
แซ่บ
เขามาทู่
คิดถึงคุณยายนะครับวันนี้เลย เราว่างบ่ซื้อบ่ว่างกับวันนี้แล้วมากันปีกเวลามาก
ขี่รถเบิดมือได้ไหมนี่ครับรถเบิดมือ
วันนี้ไปเช้ามันจะบัดคุณยายมันนี่
ไปหยัง
อย่าสัวหมุกอำนาจ
ไปเสืออะไรรถเกี่ยวให้ฟัง
เอา
ขี่รถอ้อมประเทศอยู่
มาเห็นอะไรก็อุ่นใจไปน้องเอ้ยคุณยายแข็งแรง นะครับ หนาวมากนี่ก็โรคปอดระวังให้ดีนี่มาหลายยาย มุมผาเลย ปอดโรคปอดได้คนหนึ่งขั้นหนาวมา ย่ำหนาวเป็นห่วงหมดครับ อันนี้อะไรอ่ะ เอแค
นี่แค่เจ้า
พี่น้อง ข้าว อันนี้ไก่นะครับผมไก่ร้าน เอฟ ซี นะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี ไอ้ร้านปิ้งไก่เนาะ <laughs> อยู่หน้าตลาดซีแยกกุซุ่มครับผมตลาดสด อันนี้จานลุยนะครับ ซูชิโอ้ แซ่บว่าให้ซูชิผ่านปะ แต่อันนี้แหละผ่านไหม
อืม
<laughs> คืออือเลย
แซ่บ
อือคนว่า
แซ่บบ่นั่นล่ะ
อ้าว คือเอาบ่มา
ผู้ใดแมวบ่
เออ แม่นบ่
รถแม่ได้น่ะ
บ่แม่นที่ล่ะ
บ่แม่นบ่
เขาเนี่ยหวีมา ขับรถตัว
โอ้ยเราลอกสีเดียวกันกับพี่ของแม่บ่ สีเดียวกันเนาะสีฟ้ามัน ว่าอยู่ ได้ยินก็ว่าสินี่คือว่าบ่มาสิเนาะ โอเคพี่น้องกินพร้อมกันครับ โอเคครับผมไปลองหลังจากที่กินข้าวเสร็จยังมาได้ยังนี่
ยาสีเขียว
ยาสีเขียว เขียวมากกว่ามัน ครับผมพี่น้องโอ้กะ บ่ได้มาบ่ค่อยได้มาบ่ค่อยได้มาหายายเนาะเขาก็ยากเวียก หลายอย่างคือว่าแหละเนาะ วัยบ่แม่น บ่แม่นวัยรุ่นเนาะยาย
อืม
แต่วัยรุ่นก็บ่อยู่เทดี
อืม
อยู่อยู่แห่งเทบ่วัยรุ่นตอนเป็นวัยรุ่น
ไม่ ช่วงนี้บ่ใครอยู่ปานใด
ก็สิถามตัวเจ้าของ
ฮะ เอาถามถามมัน
มันไปแต่หน้าอีตึงหน้าหน้าบักแซมเท่านั้นล่ะ บ่ไปมันอื่นดอก
เออ วัยรุ่นวัยรุ่นร้านร้านเนาะหมายถึงร้านเด่น <laughs> บ่ว่าถึงข่อยนี่ ก็นี่ครับพี่น้องมากินข้าวครับ คุณยายครับผมยายทวดเจียวแล้วก็ คุณแม่ก็บ่ได้มาเนาะ คุณแม่ก็บ่ได้มา กะนี่แหละกะ แล้วก็เกี่ยวข้าวแล้ว ก็สิบ่ได้ค่อยออกมานะเกี่ยวข้าว เบิดเดือน แต่สิเวลาเกี่ยวข้าวแล้วมันย้ายบัดจังสิได้ออกมา
ฝนแห้งบ่ล่ะเมื่อคืน
ฮะ
เมื่อคืนฝนแห้งบ่
บ้าเมื่อคืนฝนบ่ตกในจอยแล้ว
บ่ตก
ฮะ
บ่ตกบ่ตกเลย
ห่วยคือเว้าไปตัง
อยู่นี่ตกแห้งแล้วบ่
ตกแห้งเดียว โดนตืบพอ
ตกแห้งตกแห้งอ่าดีละตกอะไรปานนี้ อ่าสิลาพี่น้องได้บัด บอกฝากพี่น้องติดตามไหมโอ้เจ้าเลย ฝากพี่น้อง บอกว่า
หยังก็
<laughs> ฝากพี่น้องฝากพี่น้อง
ฝากพี่น้อง
ติดตามโอ๊ตเย้า
โอ้ติดตามโอดเย้าเด้อ
เออเดี๋ยวโอ้ดีโอ้ดีหายหายยังหายโอ้ดี
เออ
อ่ะโอ้ดียังไง
แล้ว
เออหนึ่งพันบาทเน่
โอ้ ให้ร่ำให้รวยเด้อ
เออ
ให้เฮ็ดอิหยังให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาของลูกของเต้าเด้อให้อยู่ดีมีแห้งให้ได้เฮ็ดได้สร้าง
สาธุ อืม ได้ใส่เอาเอาไปให้กับบ่ได้ใส่ดอกครับพี่น้อง
มีอายุวันนะ
อ่าแล้วคือว่าสิคิดว่าสิร้านกับเหรียญล่ะขอลูกชายผมล่ะ ขอมาเลยจะเที่ยบุมาอยู่นี่
มัน ห่วยว่าแต่มันมา
พอจันมา <laughs> ขอมาเลย
ให้ห้าบาทบ่อยากได้เด้อ
ครับ เอาเท่าไหร่เอาเศร้า
เอาสิบเอาเช้าขึ้นเออ
ไว้ยุค
โดโดยมากวิแต่อยากเช้าคนละตัวมือนี่แต่เก่ามาเอาหาเอาสิบ
อืม
เออคันว่าบ่มีก็เอาอยู่หรอกละว่า
ลูกชายว่ากันไปครับโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็
อืม
จะกลับบ้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ตเยา Channel แล้วก็โอ๊ตเยา Family Fanpage นะครับผมพี่น้องครับลาไปก่อนคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
โชคดีเด้อโชคดีเด้อลูกเต้าเอ้ย
ครับผม
อืม